ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
โอ้โห ตู้กาแฟเชิญยิ้มสุดจี๊ดเลย มีจอด้วยแสนจะทันสมัย 10 บาทเอง มีกาแฟชาไทยโกโก้ชาเขียวมีตั้ง 4 แบบแน่ นี่ครับ call center 025381555 Line @เชิญยิ้ม .coffee Facebook กาแฟเชิญยิ้ม โอ้อยากทำธุรกิจนี่ สบายเลย เอาไปตั้งนี่ มีเงินเข้าทุกวัน มาละมาละ โอ้โห หอมชื่นใจ
ไอ้กี้
สวัสดีพี่
เฮ้ยสวัสดีสวัสดี
ไปไหนมา
ไปเดินห้างกับเบียร์มาเพื่อไปเดินช็อปย่าง
ช้อปปิ้ง
นั่งช้อปปิ้งไง ได้รองเท้ามานี่รุ่น Limited Edition
Edition ป่ะ
เอ้ย10 คู่ในโลกเลยเว้ย
เฮ้ยอย่างนี้มันต้องแพงมากแน่ๆเลยดิพี่
โอ้โหแพงมากเลย ต่อราคาเขาก็ไม่ยอมให้ราคาเต็มเท่าไหร่รู้ไหม12,000
แล้วต่อราคาไม่ให้
โอ้โหต่อเป็นชั่วโมงกว่าแล้วไม่ยอมให้ไง
ไปให้ได้ไงคู่มันต้องแพงขนาดเนี้ย
พี่ก็เลยให้เมียเนี่ยไปโทรไปต่อให้พอต่อไปต่อมาเนี่ยเมียพี่เนี่ยเป็นคนต่อขั้นเทพเลยไง
สุดแล้วมันลดให้ไหมล่ะ
ลดให้ดิวะจาก12,000เหลือ 6,000เนี่ย
6,000 เลยเหรอ ทำไมมันลดเยอะจังวะพี่
จะไม่ลดเยอะได้ไงอ่ะเจ้าของร้านให้มาข้างเดียว เดี๋ยวเปิดให้ดู มา
เฮ้ย
สวยป่ะ
เก่าว่ะ
เฮ้ย เก่าเกิดอะไรตามไม่ถึงเลย vintage reproduct
ไม่จริงเหรอไหนดูดิ
เฮ้ย โอ้ยเพิ่งจะซื้อมาจะมือจับสุ่มสี่สุ่มห้าได้ไงวะ
แล้วทำไมจับไม่ได้อ่ะ
มือมันมีเหงื่อเข้าใจเปล่ารองเท้าใหม่ๆเอาไปจับเหงื่อมันก็ไปติดดิ มันมีที่จับให้ นี่ นี่
ตะเกียบ
เอ้ารู้จักนี่วะ
หิวข้าวเหรอ
ไม่ได้หิวข้าวมันเป็นที่จับนี่ปั๊บหยิบไปดู vintage reproduct นี่
อย่าบ้าพี่ผมไม่หิว
จะอ้าทำไมอ่ะ นี่แหมทำอย่างกับป้อนซูชิ นี่ไม่ใช่โอมากาเสะ นี่เป็นไงเป็นไงสวยป่ะ
ไปเก็บได้แล้วเก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว
อะไรเก็บอะไร ซื้อมามันต้องโชว์เลยวะเพื่อน นี่เป็นไงนี่ นี่เชื่อไหมคู่นี้ถ้าเก็บประมาณปีนึงขึ้นแน่นอน
ราคาขึ้น
ราขึ้น
เก็บเลยพี่
เก็บทำไมนี่ราขึ้นดูขอบๆเดี๋ยวเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยนี่ข้างหน้าเริ่มจะมีเหตุขึ้นมาหน่อยแล้ว นี่เป็นไง